หัวใจของการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์นั้น ต้องทำความเข้าใจวิธีปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าไม่รู้วิธีและแนวทาง ก็จะทำให้เสียเวลาไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง หรือไม่ประสบความสำเร็จ กว่าจะลองผิดลองถูก กว่าจะเข้าใจก็อาจเสียเวลาไปนาน สมัยเมื่อพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ทรงเน้นสอนและแสดงโทษของการยึดมั่นอยู่ในอุปทาน ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ พระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อการตรัสรู้เพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน คือพระองค์จะทรงหยิบยกและแสดงธรรมในเรื่องอริยสัจสี่เป็นส่วนมาก และในการแสดงธรรมอริยสัจสี่แต่ละครั้งนั้นจะมีทั้งอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสงฆ์และพระภิกษุณีได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นจำนวนมาก ในอริยสัจสี่พระองค์จะทรงเน้นแสดงตัวสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ ตัณหา ความอยากได้และความไม่อยากได้ในกองขันธ์ห้า อันเป็นเหตุปัจจัยส่งผลให้เราเป็นสุขและเป็นทุกข์ เช่น เวลาขันธ์ห้าเป็นสุขก็ยึดไว้ เวลาขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็ผลักไส จึงเกิดความลำบากเพราะพยายามที่จะแก้ไข คืออยากวิ่งหนีทุกข์และอยากวิ่งหาสุข แต่โดยความเป็นจริงของสัตว์และมนุษย์ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีแต่กองแห่งทุกข์ หาความสุขไม่เจอ เท่าที่สังเกตดูมีแต่ทุกข์น้อยกับทุกข์มากเท่านั้นเอง ฉะนั้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป รวมแล้วขณะที่ยังมีชีวิต คือมีขันธ์ห้าอยู่ เราจะต้องอยู่กับกองแห่งทุกข์อยู่ตลอด มีวิธีเดียวที่จะไม่ทุกข์ คือไม่มาเกิดอีก เมื่อไม่มาเกิดอีกก็ไม่มีขันธ์ ถ้าไม่มีขันธ์ก็ไม่มีทุกข์ เพราะทุกข์มีที่ขันธ์ไม่ใช่ที่จิต แต่เหตุที่มาเกิดก็เพราะความหลง ได้แก่อวิชชา คือความไม่รู้ความจริง ไม่ยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน จิตจึงเกาะติดขันธ์ห้า พาให้เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น และก็มาทุกข์เพราะขันธ์ห้าอยู่ทุกชาติไป นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ เราต้องมาทำลายเหตุของการเกิดก่อน คือทำลายความยึดมั่นถือมั่นในกองขันธ์ห้าให้ได้ และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมาพิจารณากาย ใจ คือขันธ์ห้านี้ โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ โดยความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพื่อให้จิตเกิดความเบื่อหน่าย แล้วจิตจะได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกาย ใจนี้เสียได้ จิตจะไม่หลงไปเกาะติดกับขันธ์ คือถอนตัวเป็นอิสระอยู่เหนือขันธ์ ทั้งที่มีความทุกข์ของขันธ์อยู่ แต่จิตสบายไม่ทุกข์ไปกับขันธ์ เพราะยอมรับความจริงว่าเกิดมามีขันธ์ก็ต้องทุกข์แบบนี้ ไม่มีใครหนีพ้น จงพิจารณาว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ไม่มีรูปกายนี้มาก่อน เมื่อเกิดมามีรูปกายแล้วจึงมีเวทนา ความสุข ทุกข์ เฉยๆตามมา จึงมีสัญญา ความจำได้หมายรู้ตามมา จึงมีสังขาร ความคิดปรุงแต่งตามมา จึงมีวิญญาณ ความรับรู้รับทราบตามมา เมื่อรูปกายนี้ดับ เวทนาก็ดับ สัญญาก็ดับ สังขารก็ดับ วิญญาณก็ดับ จึงไม่เหลือความเป็นเราอยู่ตรงไหนอีกเลย นี่แหละที่เราหลงกัน จึงเรียกว่าหลงสมมุติ หลงของชั่วคราว ทั้งที่ยึดเอาไว้ก็ยึดไม่ได้ แก้ไขก็ไม่ได้ แล้วแต่เขาจะเป็นไป และท้ายที่สุดก็ดับสลาย ตายจากไปไม่มีเหลือ และขณะอยู่ก็เป็นทุกข์ด้วย ทุกข์ตลอดเวลาที่เราอาศัยเขาอยู่ เมื่อเรามาพิจารณาในกาย ใจ โดยความเป็นทุกข์และเป็นธรรมชาติของเขา ว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์อันหนึ่งของธรรมชาติ ซึ่งเป็นไปตามสภาวะของเขา โดยไม่มีใครไปบังคับบัญชาเขาได้ แม้แต่เราผู้ที่ไม่รู้สมมุตินี้เกิดมาจากธรรมชาติเช่นกัน หาได้เป็นตัวเป็นตนไม่ เมื่อเรามาพิจารณาขันธ์กับจิตว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดดับ หาความเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ จิตก็จะปล่อยวาง รูปขันธ์และนามขันธ์เสียได้ จึงต้องทำบ่อยๆ พิจารณาขันธ์ห้าและทำงานของขันธ์ห้าโดยแยกให้เห็นหน้าที่แต่ละตัวและอาการต่างๆของเขาจนชัดเจน มองหาและสังเกตอยู่ตลอดเวลาเท่าที่มีเวลา โดยไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเสมอไป ทำได้ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน เพราะการที่เรากำหนดอยู่ที่กายก็เป็นสมาธิอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายเอาความสงบ เพราะความสงบตรัสรู้ไม่ได้ เพราะขณะที่มีความสงบ ตัวสังขารจะไม่ทำงาน เมื่อสังขารไม่ทำงานจะเกิดปัญญาไม่ได้ ต้องอาศัยการคิดค้นจึงจะรู้ความจริง เมื่อเข้าใจความจริงแล้วจึงปล่อยวางตัวสังขารอีกที เพราะคิดค้นจึงรู้ เมื่อรู้แล้วจึงปล่อยวางความคิดไป เพราะความคิดก็เป็นเพียงสังขารขันธ์ เป็นของสมมุติ เป็นของไม่เที่ยงเช่นกัน ทำและพิจารณาอย่างนี้ไปนานๆก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเองเมื่อชัดเจนขึ้นจิตจะยอมรับเองและปล่อยวางในที่สุด ถ้ายังไม่ปล่อยวางก็ทำต่อไป จนเข้าไปเห็นความจริงแล้วจิตจะยอมรับทำซ้ำๆโดยการหาเราในความเป็นรูปและหาเราในความเป็นนามว่ามีเราอยู่ตรงไหนให้เน้นดูในธาตุทั้งสี่ ในกายนี้ว่ามีเราอยู่ตรงไหนในเมื่อหาเราในธาตุทั้งสี่ ที่กายว่าไม่มีเราแล้วก็ยกนามทั้งสี่ขึ้นมาหาว่ามีเราอยู่ตรงไหน เมื่อนามทั้งสี่ไม่มีเราแล้วก็ย้อนกลับมาหาเราในตัวผู้รู้ว่ามีเราอยู่ตรงไหนทั้งที่ตัวผู้รู้ก็เป็นวิญญาณขันธ์นั่นเอง ก็ไม่เที่ยงเช่นกัน เมื่อเห็นอย่างนี้จะมีอะไรให้หลง เพราะทุกอย่างเป็นสมมุติของขันธ์ห้าทั้งหมดเลยจึงต้องวางทั้งหมดจะได้ชื่อว่า ปล่อยวางสมมุติเพื่อเข้าสู่ความเป็นวิมุตติ คือ หลุดพ้นจากการยึดมั่นในสมมุติทั้งปวง